เรื่องของแสงในข้อที่หนึ่ง ภาพใดแสดงการสะท้อนของแสงที่เกิดจากกระจกเงาระนาบ จากนั้นในช้อยเนี่ยเขาให้ภาพน้องมาทั้งหมดสี่ภาพ ถ้าเราพูดถึงการสะท้อนของแสง เราจะทราบดีอยู่แล้วว่าปกติแล้วแสงเดินทางเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับ เมื่อรังสีของแสงเดินทางตกกระทบวัตถุ จากในโจทย์นี้จะเป็นเรื่องของกระจกเงาใช่ไหมครับ ทำให้เกิดการสะท้อนกลับของรังสีของแสงบริเวณนี้ครับ ลำแสงหรือรังสีของแสงที่ตกกระทบกระจก เส้นนี้เราเรียกมันว่ารังสีตกกระทบ และลำแสงหรือรังสีที่สะท้อนออกไป เราเรียกมันว่ารังสีสะท้อน และจะมีเส้นเส้นหนึ่งที่คอยตั้งฉากกับแนวระนาบบริเวณนี้ครับ นี่คือเส้นปกติ แสดงว่าเส้นปกติจะทำมุมกับแนวระนาบที่ เก้าสิบ องศาถูกไหมครับ เพราะว่ามันคือมุมฉากใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้น้องดูตรงนี้ครับ บริเวณนี้จะมีมุมระหว่างรังสีตกกระทบกับเส้นปกติ เราเรียกบริเวณนี้ว่ามุมตกกระทบครับ ซึ่งมุมตกกระทบจะมีมุมเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ต้องไม่เกิน เก้าสิบ องศา เพราะว่ามันจะไม่เกินมุมฉาก ถ้าสมมุติว่ามุมตกกระทบเท่ากับ สามสิบ องศา บริเวณที่เหลืออยู่คือบริเวณนี้จะมีกี่องศาครับ มันคือจะมี หกสิบ องศา เพราะว่าเมื่อรวมกันแล้วมันจะได้ เก้าสิบ องศา ซึ่งเป็นมุมฉากใช่ไหมครับ และเมื่อรังสีของแสงโดนกระจกเงา เกิดการสะท้อน มุมบริเวณนี้เราเรียกมันว่ามุมสะท้อน จึงทำให้เกิดกฎของการสะท้อนของแสงขึ้นมา ในกฎข้อแรกคือมุมตกกระทบมุมนี้จะเท่ากับมุมสะท้อนคือมุมนี้ในกรณีที่วัตถุสะท้อนแสงนั้นผิวเรียบ แต่ถ้าวัตถุสะท้อนแสงไม่เรียบรังสีของแสงที่จะเกิดการสะท้อนก็จะไม่มีระเบียบนะครับ เหมือนในภาพนี้ และถ้าน้องสังเกตดีๆ ไม่ว่าจะเป็นรังสีตกกระทบ หรือว่าจะเป็นรังสีสะท้อนนะครับ หรือว่าจะเป็นเส้นปกติ ทั้งหมดจะอยู่ในแนวระนาบเดียวกันเสมอนะครับนี่คือกฎของการสะท้อนของแสงหลักๆมีสองข้อ และสุดท้ายคือวัตถุที่สะท้อนแสงได้ดี มันจะต้องมีลักษณะที่เป็นผิวเรียบและก็มัน ฉะนั้นในข้อที่หนึ่งการสะท้อนของแสงบนกระจกเงา คือตรงกับภาพในช้อยข้อที่สองใช่ไหมครับ เพราะว่ามุมตกกระทบจะต้องเท่ากับมุมสะท้อนใช่ไหมครับ รังสีตกกระทบเส้นปกติแล้วก็รังสีสะท้อนจะต้องอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่สองครับ ข้อนี้ตอบสองครับ